ขุนค้อนเวสต์แฮม เปิดบ้านโดนแอสตันวิลล่าทุบคาบ้านไป2-1ครับโอ้โหคู่นี้บอกว่า เป็นคู่ที่น่าจะสูสีและก็น่าจับตามองมากๆในฤดูกาลนี้นะครับ ก็เป็นแอสตันวิลล่าขึ้นนำก่อนในนาทีที่4ก็เวสต์แฮมมายิงตีเสมอจากจุดโทษนะแต่ก็โดนสุดท้ายก็โดนแอสตันวิลล่าใช้ค้อนทุบคาบ้านไป2-1ครับ โอ้โหบอกว่าแอสตันนี่ก็มีสิทธิ์ลุ้น พื้นที่ยุโรปกันทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมหรือแอสตันนี่ก็เป็นคู่หนึ่งบอกเลยว่าน่าจับตามองครับ
Rachanu สตรีมมือใหม่
ตามมาด้วย เบรนท์ฟอร์ด เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้2-1จาก ฮีโบโมยิงขึ้นนำก่อนจากนั้นคริสตัลมาได้จุดโทษนะตีเสมอแต่ก็มาโดนทีเด็ดวิซ่าเบรนท์ฟอร์ดซัด ประตูชัยชนะให้เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไป2-1ครับ ก็ดูกันอีกคู่ไฮไลท์คู่บิ๊กแมตช์ในนัดแรกนัดเปิดสนาม สิงห์บลูแพ้แมนซิตี้ไป0-2โอ้โหบอกเลยว่า เชลซีโดนคาบ้านนะครับแมนซิตี้เรือธง แต่ผมเองก็ อยากจะพูดอยากจะขอบอกอะไรนิดหน่อยนะครับว่า ถึงจะแพ้แต่ปีนี้และก็ปีหน้าเชลซีคว้าแชมป์แน่นอน
Rachanu สตรีมมือใหม่
ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับ ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นัดแรกผ่านไปแล้ว 9 คู่ ก็เป็น ก็ผ่านไปแล้ว 9 คู่นะก็บอกเลยว่านัดแรกนี่ดุเดือดสุดมันกันทุกคู่เลยนะครับ ลุ้นแชมป์เต็มตัวทุกๆทีม ก็ตามเชียร์ตามดูกันต่อไปและก็ขอพาไปดูตารางการแข่งขันอันดับตารางคะแนน ก็เป็นไบรตันนะครับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราว ก็เป็นได้แค่ชั่วคราวครับสำหรับไบรตันเนี่ยเพราะว่าเชลซีก็คือจะคว้าแชมป์ในปี 2024 2025 26 27 28 29 30 ก็ตามมาด้วยอาร์เซนอลนะคว้า3แต้มก็โอ้โหหลากหลายทีมนะ กี่ทีม8ทีมที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ในนัดแรกนะครับ บอกเลยว่าตบมือให้แบบ แล้วก็2คู่ตอนนี้กำลังแข่งขันระหว่างเลสเตอร์กับสเปอร์นะ บอกเลยว่าคู่นี้กำลังแข่งขันอยู่ในณตอนนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ไปพูดคุยกันอีกนิดนึง ส่วนทีมที่แพ้นี่ก็โอ้โหเวสต์แฮมฟูลแฮมเซาแธมป์ตันเชลซีปาสวิตฟูลแฮมป์ตันเอเวอร์ตันโอ้โหนี่ก็ บอกเลยว่าการเป็นพึ่งนัดแรกนะอย่าไปเอาอะไรมากกับผลงานในนัดแรกนะครับเพราะว่านัดต่อไปผมบอกเลยว่าเชลซีเนี่ยจะพังงาดขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ไบรตันแล้วก็คว้าแชมป์ในฤดูกาล 2024-2025 นี้แน่นอน แต่ก็เราไปดูคู่ไฮไลท์สับคืนนี้ เลสเตอร์ จิ้งจอกสยาม เปิดบ้านปะทะกับไก่เดือยทองท็อตแฮมสเปอร์ โอ้โห นี่ก็เป็นโพลจาก กูรู กูรูก็ให้โพลมาเลสเตอร์เอาชนะมีโอกาสชนะ 21% เสมอ 22% ให้สเปอร์ชนะถึง 51% เลยนะ โอ้โห ให้สเปอร์ชนะถึง 57% เลยเหรออย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมขอสวนครับ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ผมบอกเลยนัดนี้ไม่มีแพ้ เผลอๆชนะด้วยซ้ำ ก็ขอเชียร์เลสเตอร์จิ้งจอกสยาม เปิดบ้านไม่แพ้ไก่เดือยทองสเปอร์แน่นอนครับ ก็ไม่อยากจะพูดโอ้อวดหรือคุยมากมายนะครับว่า แม่นกว่าโพลแม่นกว่าเว็บก็ผมนี่แหละครับ
Rachanu สตรีมมือใหม่